สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของ basketball nba ครับส่วนวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านทีม Golden State Warriors ครับโดยที่นะครับในรายการ The Draymond Green Show ครับซึ่งเป็นรายการของ Draymond Green Forward ของ Warrior นะครับในชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็มีรายการทีวีของเขาอยู่แล้วละครับในรายการนี้นะครับในเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยกรีนครับเขาก็ได้เชิญตำนานของ nba มาคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือไอเซย์ โทมัสครับก็อยู่ในชุด Bad Boy ของพิสตันนะครับในยุค แปดสิบ แล้วครับที่เคยคว้าแชมป์สองสมัยนะครับซึ่งไอเซย์ โทมัสเนี่ยก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของ Draymond Green นะครับซึ่งมันมีคำถามหนึ่งครับที่ก็คุยไปคุยมาครับทางด้านของไอเซย์ โทมัสเขาก็บอกว่า dynasty ของ Warrior เนี่ยนะครับหรือราชวงศ์ความสุดยอดของ Warrior เนี่ยนะครับจะไม่มีเลยถ้าไม่มีเควินดูแรนต์นะครับซึ่งไอเซเขาก็บอกว่านะครับเควินดูแรนต์เนี่ยเป็นคนที่ช่วยให้ Warrior เนี่ยสามารถสร้าง dynasty ได้ ซึ่งคือเขาได้บอกเต็มๆครับเขาได้บอกว่าตอนแรกคือเขาก็ไม่กะจะบอกกรีนอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะกลัวกรีนเนี่ยจะเสียใจนะครับกับสิ่งที่เขาพูดออกมาเพราะมันเป็นความจริงนะครับแต่นะครับไอเซก็บอกว่าทุกคนเนี่ยจดจำ Warrior ได้นะครับในตอนนั้นเนี่ยในปีที่ชนะ เจ็ดสิบสาม นัดแพ้ เก้า นัดนะครับแต่พอมาถึงในรอบชิงชนะเลิศกับคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยนะครับทีม Warrior เนี่ยขึ้นนำอยู่ สามต่อหนึ่ง เกม แต่สุดท้ายครับคือก็กลับมาแพ้นะครับซึ่งแน่นอนว่าโทมัสบอกว่าเนี่ยมันคือความล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์ basketball ครั้งหนึ่งเลยพวกคุณขึ้นนำก่อน สามต่อหนึ่ง แต่พวกคุณกลับมาแพ้นะครับโทมัสจึงบอกว่าหลังจากปีนั้นเนี่ยถ้าให้เอากันจริงๆนะครับก็คือว่ากรีนเนี่ยแล้วก็เคอรี่แล้วก็เคลย์ทอมสันเนี่ยมันควรจะหมดยุคไปได้แล้ว แต่ในช่วงซัมเมอร์นั้นน่ะเควินดูแรนต์นะครับได้เข้ามาสู่ทีมนะครับแล้วก็ช่วยให้ Warrior เนี่ยคว้าแชมป์ได้อีก สอง สมัยติดต่อกันนะครับแล้วก็ได้เป็น เอ็ม วี พี ในรอบ final นะครับไอเซโทมัสบอกเลยครับบอกว่านี่แหละมันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ Warrior เนี่ยยังมีชื่อชั้นอยู่นะครับเพราะว่าเควินดูแรนต์มาแล้วก็คือสานต่อตำนานได้ คนจึงนะครับไม่ค่อยจดจำไอ้เจ็ดสิบสาม แพ้ เก้า แต่ไม่ได้แชมป์แต่คือคนมาจดจำว่า dynasty ของ Warrior เนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับในยุคของเควินดูแรนต์นะครับแล้วก็ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์สองสมัยติดนะครับซึ่งหลังจากที่ไอเซโทมัสพูดจบนะครับทางด้านของเดรมอนกรีนก็ได้บอกว่าโอเคไม่เป็นไร ผมไม่มีความเจ็บใจนะครับไม่ได้โกรธเคืองคำพูดของคุณหรอกเพราะมันเป็นความคิดของคุณนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหากพูดกันดีๆจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับทางด้านของเควินดูแรนต์เนี่ยนะครับหลังจากที่ออกจาก Warrior เนี่ยทีม Warrior จริงๆก็ชนะอีกหนึ่งสมัยนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่ในรอบชิงชนะเลิศที่เจอกับ Boston Celtics นะครับแล้วก็สามารถชนะไปได้นะครับซึ่งอาจจะว่ากันจริงๆก็ เค ดี ก็มีส่วนแหละนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผู้เล่น Warrior ก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับก็ทำให้สร้าง dynasty ต่อไปได้แหละครับนี่แหละครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ